สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมอยู่ในพื้นที่จังหวัด Rayong นะครับอ่าอยู่ในพื้นที่จังหวัด Rayong อำเภอ Ban Khai นะครับท่านผู้ชมก็พาพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาดูบ้านโมเดิร์นนะครับทรง L สั้นนะฮะท่านผู้ชมหลังนี้ออกแบบได้สวยงามมากนะครับ สีเทานะฮะแล้วก็ตัดขอบด้วยสีเทาเข้มครับท่านผู้ชมมีหินกาบแปะเสานะฮะท่านผู้ชมหลังนี้นะครับสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็มีโรงจอดรถนะครับนี่นะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับอ่านี่นะฮะด้านหลังผมนะครับนี่ครับ ก็คือว่าประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมช่วงนี้นะครับอากาศฝนตกบ่อยนะครับจะถ่ายรีวิวบ้านเนี่ยคือแสงไม่ค่อยมีนะครับต้องขออภัยด้วยแต่ก่อนเริ่มรับชมคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตามฝากกดติดตามช่องคนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นกันไว้ด้วยครับท่านใดอยากเห็นคลิปของผมก่อนใครก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับโอเคก่อนที่เราจะรับชมตัวบ้านนะครับเราไปดูแบบบ้านกันก่อนเลยครับ let's go
มาครับท่านผู้ชมเรามาดูแบบบ้านหลังนี้กันก่อนนะครับ ก็บ้านหลังนี้สร้างในพื้นที่จังหวัด Rayong นะครับท่านผู้ชมอำเภอ Ban Khai นะฮะ อ่ามีขนาดนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตารางเมตรครับ ก็ตอนแรกนะฮะก็จะเป็น ระเบียงบ้านนะครับบ้านหลังนี้เป็นทรงตัว L นะฮะท่านผู้ชม L สั้นครับ อ่าระเบียงกว้างนะครับ สองจุดห้า ยาว สี่ เมตร เปิดประตูเข้าไปนะฮะจะเป็นประตูเลื่อนสไลด์ซ้ายขวาจะมีหน้าต่างหนึ่งบานนะครับมาพบกับห้องโถงหรือว่าห้องนั่งเล่นนะครับมีขนาดกว้าง สามจุดแปด ยาว หกจุดสี่ นะครับ ด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมจะคือห้องนอนที่หนึ่งนะครับมีหน้าต่างสองบานฮะ กว้าง สามจุดแปด ยาว สี่จุดสาม นะครับหลังจากนั้นเราก็จะไปดูห้องนอนที่สองนะฮะ ห้องนอนที่สองนะครับมีขนาดกว้าง สามจุดแปด ยาว สี่ เมตรครับห้องนี้มีหน้าต่างหนึ่งบานนะฮะ แล้วก็เราเดินก็เปิดประตูไปทาง ห้องครัวนะครับ เราเข้ามาเนี่ยห้องครัวเนี่ยจะมีหน้าต่างสองบานครับท่านผู้ชมตรงนี้คือหน้าต่างนะฮะ ห้องครัวมีขนาดกว้าง สองจุดแปด ยาว ห้าจุดสาม ครับ หลังจากนั้นนะฮะห้องน้ำทั้งสองห้องเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับกว้าง หนึ่ง หนึ่งจุดสี่ ยาว สองจุดสอง ทั้งสองห้องเลยนะครับ อ่าแล้วก็หลังจากเราออกเดินจากตัวบ้านไปนะครับเราจะพบโรงจอดรถครับ โรงจอดรถมีขนาดกว้าง สามจุดแปด ยาวไป เจ็ดจุดสาม นะฮะ แล้วก็หลังนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตารางเมตรนะครับตกตารางเมตรละ เจ็ดพันสองร้อย นะท่านผู้ชมเนี่ยที่ผมเอ่อถอดมาก็คือราคาที่ผมถามช่างนะ หนึ่งล้านสี่หมื่น บาทครับอ่าหลังนี้ถือว่าก็สวยอีกหนึ่งหลังนะท่านผู้ชมเป็นทรง L อ่านี่ครับเดี๋ยวเบอร์ช่างผมก็จะใส่ไว้ให้ในคลิปนะฮะ นี่ครับคือหลังเนี้ยสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องนั่งเล่นหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องครัวนะครับแล้วก็พร้อมโรงจอดรถเนี่ยด้านขวามือด้วยนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมตัวบ้านกันต่อครับ
มาครับพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับหลังจากที่ได้รับชมแบบบ้านหลังนี้กันไปแล้วนะครับหลังนี้นะครับหลังคาสามสเต็ปนะครับมีขนาด หนึ่งร้อยสิบสี่ ตารางเมตรครับท่านผู้ชมถือว่าใหญ่มากนะฮะคือรวมทั้งหมดนะครับอ่าหนึ่งร้อยสิบสี่ ตารางเมตรนะครับสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัวนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็มีโรงจอดรถด้านขวามือของท่านผู้ชมนะครับหรือว่าซ้ายมือของตัวบ้านนะครับหลังคาเป็นเมทัลชีทนะฮะท่านผู้ชมมีบัว ล้อมรอบบ้านนะฮะนี่ครับคือสีเนี่ยสวยงามมากครับท่านผู้ชมทาสีนะครับแล้วก็ตัวเสาเนี่ย แปะด้วย กระเบื้องหินกาบนะครับท่านผู้ชมมีไฟ modern นะครับอ่าเปิดขึ้นบนล่างนะฮะนี่ฮะ บรรยากาศแล้วก็ด้านหน้าของท่านผู้ชมนี่ครับจะเป็นเอ่อเหล็กนะครับที่ทำแบบโชว์นะฮะท่านผู้ชมสไตล์ modern ครับหลังนี้นะฮะสวยงามมากครับ นี่ครับอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูภายในตัวบ้านกันนะครับ อ่านี่นะฮะเข้ามาเนี่ยเราจะเจอระเบียงหน้าบ้านนะครับมีรั้วกันตกหมดเลยนะฮะท่านผู้ชมนี่ครับอ่าอย่างนี้นะฮะเขาเรียกว่ารั้วกันตกครับท่านผู้ชมแล้วก็มีด้านขวามือของท่านผู้ชมนะครับจะเป็นเอ่อพนักพิงนะครับอ่าเอาไว้เรานั่งพักผ่อนนะฮะเดินเข้ามาเนี่ย จะมาเจอเอ่อระเบียงหน้าบ้านนะครับท่านผู้ชม อ่านี่ฮะ ระเบียงหน้าบ้านนะครับจากตัวผมนะครับก็ นี่ครับความกว้างนะฮะ สองจุดห้า ยาวไปสี่เมตรครับนี่ฮะนี่คือระเบียงหน้าบ้านนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะแล้วก็มีบัว ติดขอบเสาด้วยครับอ่าสวยงามมากครับนี่ฮะด้านนี้เข้ามานะครับ เอาไว้นั่งเล่นพักผ่อนนะครับบรรยากาศดีนะฮะ แต่ทำหลังนี้นะครับทำไปแล้วนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ด้านหน้าของท่านผู้ชมนะครับจะเป็นประตูเปิดซ้ายและขวานะครับมีมุ้งลวดนะฮะท่านผู้ชมนี่ครับมีบัวมีบัวตรงขอบประตูนะฮะก็กำลังไล่เก็บสีนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปในตัวบ้านกันนะครับ ในตัวบ้านเนี่ยกระเบื้องทั้งหน้าบ้านแล้วก็ในบ้านนะครับเป็นไซส์ขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ นะครับเข้ามาเนี่ยเราจะเจอห้องนั่งเล่นนะครับท่านผู้ชม ด้านบนนะครับเป็นฝ้าหลุมหลบนอกนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยฮะ ฝ้าหลุมนะครับก็ช่างเขาเปิดไฟไม่ให้นะครับมีไฟซาลาเปาครับหนึ่งดวงนะฮะแล้วก็เป็นไฟเอ่อ daylight นะฮะท่านผู้ชมที่เหลือเป็นไฟ daylight เนี่ยสอง สี่ หกดวงครับท่านผู้ชมเนี่ยฮะ คือเข้ามาเนี่ยเราจะพบกับห้องนั่งเล่นเลยนะครับด้านขวามือของท่านผู้ชมเป็นหน้าต่างนะฮะบานเดียวนะครับระบายความร้อนนะฮะหน้าต่างบานใหญ่บานคู่นะครับไซส์ขนาดหน้าต่างผมไม่ทราบนะครับต้องขออภัยด้วยฮะแล้วก็ด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับเป็นห้องนอนทั้งสองห้องครับท่านผู้ชมนี่ฮะ อ่าด้านหน้านะครับไว้เอ่อวางทีวีนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับจะมีสายเคเบิลด้วยนะครับ นี่ฮะนี่คือบรรยากาศห้องโถงครับอ่าปลั๊กใช้สอยมีสามจุดนะครับห้องโถงนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูขนาดห้องโถงหรือห้องนั่งเล่นนะครับอ่ากว้างนะครับกว้างด้านนี้นะฮะกว้าง สามจุดแปด ยาวลึกลงไปนะครับ หกจุดสี่ ครับท่านผู้ชมอ่านี่ฮะอันนี้ผมใช้ตลับเมตรเลเซอร์วัดนะครับอาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างนะนี่ครับ อ่าแล้วตรงหน้าของท่านผู้ชมตรงไปก็จะเป็นห้องครัวเลยนะครับ นี่ฮะดูมุมมองกว้างๆนะครับของห้องโถงกันครับอ่าฮะโอ่งโถงมากครับท่านผู้ชมสีสวยงามมากครับด้านในนะฮะ เป็น สี เทาอ่อนครับท่านผู้ชม นี่ครับช่างก็กำลังไล่เก็บรายละเอียดสีนะฮะต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ย มาดูนะครับภายในห้อง นอนห้องที่หนึ่งกันนะครับอ่าห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม ห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับผมเข้ามาแล้วนะครับมีขนาดกว้าง สามจุดแปด นะครับยาว สี่จุดสาม ฮะท่านผู้ชมนี่ครับนี่คือห้องนอนที่หนึ่งนะครับอาสีเดียวกันเลยนะครับห้องนอนนี้นะฮะจะมีหน้าต่างสองบานครับท่านผู้ชม อาบานใหญ่มากนะฮะหน้าต่างครับ หลังนี้นะฮะผมก็บอกราคาไปแล้วนะครับในที่ผมแจ้งแบบบ้านนะฮะท่านผู้ชมนี่คือห้องนอนที่หนึ่งนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศนะครับอ่าชุดสายเคเบิลทีวีอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องนี้มีปลั๊กใช้สอยสามจุดครับแล้วก็ด้านบน มีเอ่อ service ไฟด้วยนะครับห้องนี้มีไฟซาลาเปานะฮะหนึ่งดวงนะครับแล้วก็ไฟ daylight สี่จุดฮะนี่ครับนี่คือห้องนอนที่หนึ่งนะครับใหญ่มากฮะท่านผู้ชมกระเบื้องเอ่อขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ เช่นกันนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูกันต่อฮะสำหรับห้องนอนที่สองกันต่อเลยครับ เอ่อประตูนะครับเป็นประตูเอ่อไม้อัดกระดาษนะฮะนี่ครับ อ่านี่ฮะห้องนอนที่สองนะครับมีขนาดเท่าไหร่บ้างครับ อ่านี่ครับเข้ามานะฮะมีหน้าต่างหนึ่งบานนะครับ ห้องนอนที่สองกว้าง สามจุดแปด ครับ ยาว สี่จุดศูนย์ ฮะท่านผู้ชมนี่ครับนี่คือขนาดห้องนอนที่สองนะครับ นี่ฮะท่านผู้ชมดูมุมมองนะครับกว้างมากครับห้องนี้มีไฟซาลาเปาหนึ่งดวงไฟ daylight สี่ดวงเช่นกันครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะถอยหลังช้าๆให้ดูนะครับนี่คือบรรยากาศห้องนอนที่สองครับท่านผู้ชมนี่ฮะ ตอนนี้ผมอยู่ตรงมุมห้องนะครับใหญ่มากฮะ นี่ครับนี่คือห้องนอนที่สองนะครับ อ่ากระเบื้องลายสวยมากครับท่านผู้ชม อ่าสี่สิบคูณสี่สิบนะครับต่อมานะฮะเราก็จะไปดูอะไรกันต่อครับด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับก็คือว่าทะลุไปเนี่ยจะเป็นห้องครัวนะครับแล้วก็มีห้องน้ำเนี่ยสองห้องน้ำฮะ อ่านี่ครับห้องครัวก็จะมีประตูปิดด้วยนะครับแต่ผมไม่ได้ปิดประตูให้ท่านผู้ชมดูนะ นี่ครับนี่คือห้องครัวนะฮะ อ่าเรามาดูขนาดห้องครัวก่อนนะครับอ่าก่อนจะไปก็ดูมุมมองนะครับว่าหลังจากห้องครัวที่มองไปห้องโถงนี่ฮะบรรยากาศประมาณนี้ครับ ห้องครัวนะครับ ขออนุญาตถอยสุดมุมก่อนนะครับห้องครัวกว้าง สองจุดแปด นะครับ ยาว ห้าจุดสาม ฮะท่านผู้ชมนี่ครับยาวไปนู่นนะครับอ่า เอ่อ นี่นะครับบานซิงค์ก่อเป็นทรงตัว L นะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ แล้วก็มีหน้าต่างห้องครัวมีหน้าต่างระบายอากาศสองบานครับ อ่านี่ฮะลมเย็นมากครับท่านผู้ชม นี่ครับตรงนี้เป็นเอ่อเราล้างถ้วยล้างชามนะครับแล้วก็ ชุดตรงนี้เป็นเอ่อ เตาแก๊สนะครับเวลาไว้หุงข้าวทำกับข้าวนะฮะ ปลั๊กไฟจะอยู่ตรงนี้นะครับก็ไม่ใกล้กับเตาแก๊สนะครับถือว่าดีนะครับเวลาเราทำกับข้าวควันก็จะออกไปนะฮะนี่ฮะ อ่าด้านหน้าของท่านผู้ชมตอนนั้นคือโรงจอดรถนะครับนี่คือขนาดของห้องครัวนะครับต่อมานะฮะ เรามาดูกันต่อเลยครับว่า ห้องน้ำเนี่ยสองห้องน้ำเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับ อ่าอันนี้เรามาดูห้องน้ำที่หนึ่งนะครับก็หลังนี้นะครับเป็นห้องน้ำสมัยก่อนหนึ่งห้องนะฮะท่านผู้ชม นี่ครับ อ่าห้องน้ำตรงนี้แบบว่าเป็นตักนั่งลาดนะครับ ห้องน้ำที่หนึ่งนะครับกว้าง หนึ่งจุดสี่ ฮะยาว สองจุดสอง ครับท่านผู้ชมกว้าง หนึ่งจุดสี่ ยาวจากนู้นมา สองจุดสอง นะครับกระเบื้องเป็นลายดอกไม้สวยงามมากครับท่านผู้ชม อ่ามี shower มีที่แขวนผ้านะครับมีหน้าต่างระบายอากาศระบายกลิ่นหนึ่งบานนะฮะท่านผู้ชมนี่ครับแล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับเป็นอ่างล้างหน้าฮะนี่คือห้องน้ำที่หนึ่งนะแต่เรามาดูห้องน้ำที่สองนะครับว่าไม่เหมือนกับห้องน้ำที่หนึ่งนะฮะอ่าประตูเป็น พี วี ซี นะครับท่านผู้ชมกันน้ำนะจ๊ะนี่ครับ อ่านี่ฮะห้องน้ำที่สองมีขนาดเท่ากับห้องน้ำที่หนึ่งเลยนะครับกว้าง หนึ่งจุดสี่ ยาว สองจุดสอง ชักโครกเป็นวันพีซนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ แล้วก็มีราวแขวนผ้าด้วยด้านขวามือนะครับเป็น shower ก๊อกน้ำนะครับท่านผู้ชม นี่ครับกระเบื้องทำเป็นแบบว่า slope นะฮะจากสูงไปเตี้ยนะครับท่านผู้ชมอ่าไม่ได้ยกระดับนะครับแต่กระเบื้องหนืดมากครับท่านผู้ชมหยาบนะครับป้องกันการลื่นได้ดีนะฮะกระเบื้องนี่นะครับ ฮะแล้วก็ด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับที่ผมกำลังจะเลื่อนไปให้ดูคือ ชุดเบรกเกอร์ไฟอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ด้านบนนะฮะมี service ไฟด้วยครับห้องนี้ห้องครัวเหมือนกันครับมีไฟซาลาเปาหนึ่งจุดแล้วก็ daylight สองจุดนะฮะเหลือเก็บสีนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม ต่อมานะครับผมจะพาพี่ๆท่านผู้ชมเนี่ยเปิดประตูเปิดประตูไปดูหลังบ้านกันครับ อ่านี่ฮะหลังบ้านเนี่ยคือเทฟุตบาทล้อมบ้านหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม ด้านหลังเนี่ยจะเป็นสีเทาเข้มนะครับแล้วก็ตัวตัดเสาเนี่ยเข้มยิ่งกว่านะฮะมี ปลั๊ก service ไว้ให้ใช้ด้วยนะครับมีบัวล้อมรอบหมดนะครับกระจกนะฮะหน้าต่างนะฮะท่านผู้ชม อ่าแล้วก็ นี่ครับโรงจอดรถมีเอ่อใส่ ใส่ฉนวนกันความร้อนด้วยนะครับนี่ฮะ นี่ครับบรรยากาศโอ้โหท่านผู้ชมดูดิครับว่าโรงจอดรถเนี่ยสามารถ มาเอ่อสังสรรค์ปาร์ตี้กันได้นะครับมานั่งกินอะไรกว้างมากครับท่านผู้ชมโรงจอดรถนะครับกว้างนะฮะ สามจุดแปด นะครับ ยาว เจ็ดจุดสาม นะครับคือเสาเนี่ยผมวัดจากเสาอย่างเดียวนะฮะอ่าที่เหลือจะเป็นฟุตบาทนะครับ นี่ครับนี่คือบรรยากาศนะครับสำหรับโรงจอดรถนะฮะท่านผู้ชมใหญ่มากครับ อ่านี่ฮะ บรรยากาศรอบบ้านนะครับ จะประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลองเดินดูฝั่งนู้นนะเพราะเอ่อฝั่งโรงจอดรถนะครับช่างเขาทำงานอยู่นะฮะ อ่าก็เหลือเก็บงานอีกนิดหน่อยครับก็เสร็จหมดแล้วฮะ นี่ครับ อ่าเทฟุตบาทรอบบ้านหมดแล้วครับท่านผู้ชม อ่าชุดเอ่อ ชุดท่อน้ำทิ้งหรือชุดเอ่อชักโครกทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ ท่านผู้ชมดู นี่ครับห้องน้ำสองห้องน้ำจะอยู่อย่างนี้นะฮะอ่าแต่ตรงห้องน้ำไม่มีบัวนะครับท่านผู้ชมมีตรงหน้าต่าง นี่ครับอ่าหลังนี้นะครับเท footing นะครับโครงสร้างเสาหล่อนะฮะท่านผู้ชม อ่าแล้วชุดนี้เอ่อเป็น เอ่อเขาเรียกว่าสายดินนะฮะท่านผู้ชมผมก็ลืมบอกไปนะฮะนี่ครับสายดินนะฮะ อ่านี่ครับเราเดินรอบบ้านแล้วนะครับโอเคนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเนี่ยจะเก็บรูปภาพไปให้ได้รับชมกันด้วยนะครับ